งแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นางมอมน้องผู้งามงามนั้น งามหลายตายแต่เครื่องบัดไปปองนอเครื่องไว้ คือไม่เคียกระบองเจ้านา
โอ
อันนี้ผู้ไทยเนาะ
้
อื
สันๆเนาะ
โดยโดยต้องสมมุติเนาะ
อ
โดยโดย
ตอกนี้ได้บ่
ตกนี่แล้วนี่
ตอกตอกเลยเนาะ
ตกเลยแล้ว จับเช้าก่อน
เออ
อืม อันนี้
โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่าฮักกันเบิดสุขุสุคนเนาะพบพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านลุงน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิเข้ามาเยี่ยมมาหาเพิ่น เนาะโดยก็คือว่าเฮามาล่าสุดก็ตั้งแต่ <laughs> โดนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลยมื้อนี้เข้ามาแวะมาเวียนเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมามื้อนี้ก็ บรรยากาศหนาวหนาวก็ขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งผ้าปิดปากทั้งใส่หมวกเนาะเพราะว่าบรรยากาศมันหนาวทั้งหนาวทั้งลมเนาะอยู่บ้านเมืองเฮาก็ อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางผู้ใหญ่ใจดีเฮาก็จงรักษาสุขภาพแล้วก็เบิ่งแยงดูแลตัวเองแหน่เด้อเนาะไปมาทางใดก็ระมัดระวังเนาะช่วงนี้เพราะว่าตอนนี้ก็ อากาศหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางลาวเฮาเนาะลมแรงหนาวก็หนาวเย็นก็เย็นเนาะไปมาทางใดก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ามันลมมันหนาวเนาะขี่รถก็โอ้ย ยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลำบากแทบจะบ่อยากออกไปไส โดยเอ้าบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ไปเบิ่งไปชมกันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โหว่าโตมาบัดนี้เนาะ สวนผักสวนหมี่เนาะ ทางหยังเด้สมุนเนาะว้าโธ่ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งทางนี้ก่อน อืมโอ้ ประตูเราเฮ็ดคักแท้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าโธ่ มีประตงประตูนี่สู้ชีวิตแต่ประตูเรานี่เนาะ โอ้ยตาย อืม บ่ได้เข้ามาแต่โดนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวมุกดากับพวกอ้อมหัวอ้อมแคเบิดแล้วเนาะ <laughs> โอ้ป้าสวนผักสวนหญ้าเรา คักอีหลีอันนี้เนาะ ไสเด้อยู่อยู่บ่นี่เนาะ ไสเด้ไปทางไหนเบิดเด้อันนี้ เฮ้อ <laughs> สบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ เฮ็ดหยังอะน่ะ โอ้ครัวเราเฮ็ดคักแท้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้แพนกล้องไปเบิ่งก่อนเด้อเนาะหม้อหยังอันนี้
อันนี้
โดยบ่หม้อพู้นข้างเตา
เออต้มข้าวเจ้า
โอ้โดยหนาวบ่แม่เฒ่า
นาว
<laughs> หนาวเนาะอืมบ่ได้มาแต่โดนกะเปลี่ยนแปลงเป็นหลายอย่างเนาะเพิ่นเฮ็ดคักอีหลีนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยใช้ทางลุงน้อยเพิ่นไปทางไหนซะนี่
น้อยเพิ่นไปให้ข้าวไก่
โอ้เฮ็ดคอกไก่
เบิ่ง
อะ
ที่นั่งเลยสิ
โอ้ได้ล้อมาใหม่บ่แม่เฒ่าโอ้มัดคักแน่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ซื้อให้
อืมคือสิอุ่นคักอยู่เบิ่งนี่เนาะหนาวกะอยู่ทางในนี่แม่เฒ่าอุ่นบ่
อันเด้อ
อืมนั่งพิงแดดบ่บัดนี้
นั่งพิงแดดแลหนาว
โอ้
หนาว
โอ้อ้าวซะแม่นบ่เสียงลุงน้อยบ่น่ะกับบ่าวทาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้
อันนั้นนะ
อืมอ้าซะเดี๋ยวอันลูกขอตัวไปหาทางลุงน้อยก่อนเด้อแม่เฒ่าเด้อโดยสบายดีเด้อโอ้คักอีหลีพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่อนอยู่บ่อนเซาเลาผู้พักมีแล้วก็ป๊าโธ่ <laughs> คักอีหลีเนาะพู้ประตูเราอันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไม้ตอกขอกตาพื้นดัวแล้วเนาะหามาไว้เรียบร้อยอันนี้มาเบิ่งก่อนโอ้ไก่นองเนาะอันนี้ก็สวนผักเราหยังเด้เนาะเราปลูกหยังอันนี้โอ้คักอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเราเฮ็ดนี่เนาะโอ้
โดย
มาเบิ่งก่อน
ก็ได้เมียได้ลูกสองคนไป
อื
รับจ้างแล้วหน่อย
ม เอามีหยังเด้ทางนี้เนาะสบายดีเด้อ <laughs> ทางบ่าวทาเพิ่น
ดีโดย
เป็นได้บ่าวทาเจ้ามายังอะนะ
มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดสมุก
ลูกน้อยเพิ่นเฮ็ดหยังนี่นะ
แม่นมาเพิ่นสิเฮ็ดคอกไก่เพิ่นนี่
เฮ็ดคอกไก่ให้ไก่นอนยามมันหนาวมันยังฝนตกหั้นนะ
โอ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยง้ไก่พอได้แก้
โอ้
โดยโดย
ไขในครอบครัวนี่เลี้ยงน้อยก็
โอ้
อื
โอ้คักคักคัก
ม คักบ่สมุก
อุ้มคักอีหลีเนาะนี่
แม่นๆ
กรุงเทพนี่ได้ฮอดไสแล้วจะว่าถามให้กรุงเทพ
โดย <laughs>
พ่อว่า
เอาค่ะร้องเพลงสู่กันฟังแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นางมอมน้องผู้งามงามนั้นงามหลายตายแต่เครื่องบัดไปปองนอเครื่องไว้คือไม่เคียกระบองเจ้านา
โอ
อันนี้ผู้ไทยเนาะ
้
อื
สัดๆเนาะ
โดยโดย
อ
เออ
ม่วนม่วนลุงเลยโดย
ม่วนเด้เนาะร้องเพลงเนาะ
ถ้าว่าต่อไปก็ คันว่าน้องอยากได้อายให้เท่าแก่ดอกมาขอ
โอ
ป๊า
สาน้กะทอดอกมาพร้อมความเจ็บยาสู่ใดความไข่ยาสุมีละนา
โด
โอ้
ย
อันนี้ผู้ไทย เด้อ
โดยโดย
ลุงน้อยลุงน้อยมักม่วนได้
เด้อ โอ
โดย้โดย
คักแท้เนาะ
เต็มตู้เต็มรถกะของหมู่
โดย
มันยากแบบจกจากรถเอาเงินไปค้านเครียดบ่หรือบ่
<chuckles>
ขายข้าวขายแกงรับจ้างนั่นแหละลุงน้อยมักม่วนตะกี้หั่นน่ะ
อื ม
โดยโดย
บุญบ้านเจ้าข้อยย่างไปได้เด้อ
โอ้
บ้านเจ้าใต้กระบองบ้านข้อยใต้ตะเกียง
อ๋อ <chuckles>
เออ
อืมโดย
เขาโอ้บุญแจกแล้วเสียงตู้พังๆเฮ้ยกระต่ายหมอสีมาคึม กองมานี่ลุงน้อยสู้ได้เงินเท่าไรผู้นั้นก็ซาวผู้นี้ก็ห้าสิบลุงน้อยห้าสิบเนาะห้าสิบกีบกินเหล้ากินยาหมดคืน
โอ้ โดย โอ
อ๋อ <chuckles>
บ้าน้เจ้าหั่น
อืม
บุญไปทางบุญพระพระเวทนะ
อื
โดยโดย
ม
ย่างมาแล้วมันลอยขนองแล้วเมาแล้วก็
อื
<laughs> เออ
ม
โดยโดย
บ่พื้นตะกี้เนาะ
ที่แท้โดด
แม่นแม่นแม่นโดย
เพิ่นโดดคนใกล้ๆบ้านเราเองเนาะ
โดย
ป๊าลุงบ่แม่นหมอลำเรื่องเก่าบ่หรือหมอลำเก่าบ่นี่ฮึ
อืม ก็ไปเบิ่งหมอเลาะหมอลำนี่แหละน้อยก็เคยเห็นหมอลำบ้านโคก
อ
ใหญ่แต่เฮาและหมอืลำเรื่องก็เคยมาแสดงบ้านข่อย
ม โดย
เห็นอะไรลุงน้อยก็ติดตาม
อืม แต่ก่อนน่ะลุงน้อยอยู่อยู่บ้านบ้านพีนบ่
บ้านพีนแล้วแหละบ้านพีนเกิดอยู่บ้านพีนลุงน้อยน่ะ
โอ้แล้วอยู่บ้านพีนน่ะจักปีหั้นน่ะ
พ่อ อ๋อแต่เขาอพยพพ่อแม่มาแต่สง้ครามพู้นแหละ
โอ โอ้ๆๆๆ
พลังอเมริกาลุงน้อยก็ทันเห็นน้อยหนึ่ง
ป๊า อื
เพิ่นมาเบิกน้ำเบิกกับปลาให้กินในโฮงกระตุกในบ้านพีนน่ะ
ม สิได้เราบ่จักเนาะบ่ท่า
อืม
แม่น
ก็บ่เข้ามาหาลุงน้อยนี่ก็บ่รู้เดะรู้สึกว่าเข้ามาสองเทื่อหาพ้อแต่ยายเนาะ
โดย
พ้อแต่แม่ป้าเพิ่นบ่เคยพ้อลุงน้อย
โดย
แม่น
จักเทื่อ
แม่นแหละ
มามื้อนี้ก็ป๊า บ่อนพักพิงลุงน้อยเอ้ย
เออ
บ่อนอ่าที่อยู่อาศัยเนาะ
โอ้
ถือว่าแบบ คัก
อืม
สะอาดสะอ้าง
แม่นแหละ
โอ
เอาลุงให้ลุงนี่
ลุงน้อยมักสะอาดไปเห็นแต่ละบ้านโอ้ผู้นี้เป็นแนวนี้ถึงว่าน้อยก็ย่าเนาะเฮามัก
โดย โดย
อืม
ละเอียดบ้านเมืองมาแต่ดึกแต่ไกลก็โอ้ยว่าเฮือนเราน่ะ
โดย เพิ่นว่าน้อยแต่ชื่อเด้สามกเอ้ย
<chuckles>
แต่ใจบ่ได้น้อยคือชื่อเด้เพิ่นว่าแม่นบ่ลุ้ง
โอ
โดยน้อยแต่ชื่อแต่ว่า
อ่า
บ่
ใจนี่บ่ได้น้อยนำหมู่
อ่าเราเบิ่งตามสถานที่ก็หลาย
โด
เออ
บ่อนหลายที่ที่เราเข้ามาเนาะ
ไปเฮ็ดเวียกดำนาเลยแม่สะมวยยอมเขาได้
โด
อืม
ลุงน้อยเจ้าคือบ่เจ็บหลังเจ็บแอวให้นักว่าแนวบ่เจ็บแอวโยจักแล้วเฮ้ยอยากได้นี่แหละ
เออ อื
โด
เออวันหนึ่งแสนสิบประดำนาน่ะ
ม อืม
คู่มือลุงน้อยดำนี่จนโปกจนนั้น
อืม
ได้มาก็ให้ป้าเจ้าแสนหนึ่งสิบพันคอยเอาไว้ซื้อบัตร เท่านั้นแหละน้อย
โอ
เออ
้
บ่ค่อยคักบ่อนบ่อนอยู่เพิ่นบ่ท่าเอ้ย
โดยโดยแม่น
บ่อนน้อยหาเพิ่นเฮ็ดแบบมีระเบียบเรียบร้อยเนาะสะอาดสะอ้างแบบ
สะอาดสะอ้างแม่น
สวนผักสวนหญ้าเนาะถือว่าคักโอ
โดย ลุงน้อยก็เห็นห้ลายบ้านหลายเมืองติดตามเอาอะนะเบิ่งข่าวบ่หรือว่าอันนั้นแหละสิ
โดย
หั่นน่ะ
โดย
ก็บ่มีไผบอกดอกเฮ็ดติดตามเอาหั้นแหละ
แสดงว่า คันว่ามันเบิ่งมันงามเนาะ
แม่น
โดยมัน
ถือว่า
ในหู
งาม
เกลี้ยงกล่องใน
ในตา
เออ
สามมุกเด้เพิ่นว่า
โอ้
เออ
งูเงี้ยวบ่มาบ่ลุง
คักเลย
โดยบ่มีแลขี้เข็บงอดเฮาย้านได้งูกะเบาะกะบ้าหลาย
อืม อืม
น้ำป่าอย่ามันตอดแล้วมันตายแล้วได้เด้อ
อ
โดย
อย่า
ืม บ่เกลี้ยงคักอีหลีเนาะเบิ่งสวนผักสวนหญ้าเลาก็เฮ็ดคักคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นๆอืม โดย เจ้าอย่าญ้องเราหลาย
แล้ว ฮะ
จักหน่อยเราร้องเพลงสู่ฟังได้ลุงนี่น่ะ
<laughs>
เราร้องเพลงม่วนคือหยังนี่ลุงนี่
บ่บ่ได้ม่วนเลยมักแบบนี้
อ
คันหมอลำ
อืม
ืม
ก็ได้น้อยหนึง
โดยๆ
อืม
โดย
เอาเอาอันนั้นเพื่อชีวิตให้สาวมุกฟังอยู่จักบาทลุง
ฮะ
ชีวิต
เอาอีกบ่
โดย
กูจะ
เอาแบบลาวลึงหยัง
เพลงลาวก็มีแต่ว่า
บ่บ่ลุงเพลงอันที่ดึงลาวบ่
ฮะ เออ
โดย
อยากได้ดาวขึ้นไปเอาเองคั่นบ่
เออ
โดย
เออ
<laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่สุดได้ตัวนี้ได้น้อยเพลงมันมันบ่ได้จดมัน
โอ้
บ่จุดก็เอา
โอ้บ่
กะลาอัน
ครึ่งๆหนึ่งเนาะเอาจั่งได้ส่ำหนึ่งเนาะเอาเบิ่ง
กับเพลงอันแต่เธอไม่มองเหตุผลของฉันก็มันก็บ่สุดลงหน่อยก็มันได้แต่ครึ่งหนึงเนาะ
อืมเอาเอาเอาอันเศษพุ่นน่ะนะเบิ่งดู
เอาเอาครึ่ง
อืม
คือสิคักแต่เศษพุ่นนี่ว่าเอา
เอาดึงลาวสมุกไปม่วน
เสร็จผลบ่
บ่เอาเศษพุ่นนี่ข้อยมักเศษพุ่นนี่
เออ เสร็จผลบ่
อืมเอาเอาที่ว่าท่อน
ลองลัดเอารถได้ลงน้อง
เออได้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 อ่ะลองเบิ่ง
อ่าคันลองก็เสร็จผลเนาะ
โดย
น้อยก็มักคือกันเขาไปชักคนนี่ก็มักแบบนี้อยู่เพิ่นมักแบบนี้เฮ็ดได้ซะ
อืม
สกลน้อยก็มัก
เออ
โอ้ฝรั่งก็เป็นจักคือบ่เห็นนนลุงมัน
ก็มีมักและซื้อม้วนกระเซ็ตตะกี้สกอร์เปียนมาขึ้นตุลกนาว
เว้าฮอดอัน ผู้
อื
ไปซื้ออยู่ห้านแล้วเขาว่าบ่จักเขาชื่อเจ้ามาใหม่บ่เออมาใหม่
ม เออ
อือๆ
<laughs> เออนาวก็อ่านแล้วก็ฮู้ว่าอ่านนาวแล้วเขา
โดย
เออ
ก็เอามาให้สกอร์เปียนน่ะเพลง
มาหามามาจับให้ข้อยดู
ฝรั่ง
โดยโดย
อืม
ข้อยคัดแข้งนะ
ทางลุงนี่รู้สึกว่าเป็นฮอดภาษาพุ่นเด้ลุงนี่นะ
ฮู้น้อยหนึ่งแล้ว
บ่เว้าเว้าให้พี่ให้น้องฟังดูจักบาทไปลุงไปทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ฮู้น้อยหนึ่งแล้วก็ฮู้ดาวๆไปหั้นแหละฮู้แบบ
เออ
ลุง
แขกมาหานมาหยังก็ถามเพิ่นว่าอันนี้แม่นหยังส่วนหลายภาษาเวียดจักได้หลายมันใกล้เวียดเด้
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เวียดนี่น้อยสิแปลเว้าแนวนี้เด้อเป็นแอดรถตะกี้สิปนโรงเรียนมุกพินวิลาเนาะ
โดย โดยโดย
อืม
คันเวียดแล้วดีเดาแล้วไปไสดีเจยแล้วไปลิ้นดีเวแล้วมือ
อืม
โอ้
โอ้
แดบล้ำแล้วงามหลายแดบแล้วงาม
โดย
เศร้าแล้วขี้ร้ายเดียงแล้วพี่บ้า
เอาเลย
เออเดียงแล้วพี่บ้าบุแล้วเจ็บท้องแยบแล้วเกิบเสดาบแหละแล้วทีบ
โอ้ โอ
ตายแล้วหูมักแล้วตา
้
อื
อือ
ม
โอ
หันมือตาเวียดไปนำรถซื่อๆแล้วนี่ถามนำรถนี่ไม่ค้าขายหมอหมอองค์ใหม่อันนี้แม่นหยังอันนี้แม่นหยังเขาก็บอกเลยจื้อไปนำ
้ เออเออ โอ้
ความจำ
โอ้
รถนั่น
ดีเด้ลุงนี่เนาะโดย
จื้อเนาะ
อันนี้ภาษาเวียดเด้อ
อืม
อังกฤษอยู่ลุง
อืม
อังกฤษนี่กา I what you name
โอ
อืม sit down
้
โอ
I where you go how much เท่าใด
้
sit down นั่งลงเนาะโกดิเนี่ยน้ำก้อนอันนี้น้อยฮู้ดาวๆในโรงแรมเนาะ
อืม อื
โรงแรมลงทิพย์นี่ถามมานะมันมีเนี่ยตัวแปรพร้อมเด้
ม อ
อืมื
ม
รับแขกน่ะเฮาก็บ่เป็นเขาถามหมู่เฮ้ยอันนี้มันหยังเฮ้ยหมู่ก็บอกหมู่บ่เป็นอันนี้
โดยโดย
เออ
เออบ่แม่นบ่เป็นโอ้ยครึ่งอยู่ต้องถามหมู่บ่ต้องอายใด
โอ้ยแนวมันละเนาะ
โดยโดย
เออ
โอ
<laughs> บ่ท้าเอ้ย
้
แม่นแม่น
บ่แม่นโอ้ยกูนี่เป็นหมดนะขับรถนี่ขึ้นโน่นนี่จะใส่เลขหยัง
บ่
โย
บ่ท่า
คอ
ข้อยเบิ่ง <coughs> ลักษณะลุงน้อยนี่
อืม
แม่น
เลาเป็นคนร่าเริงเนาะ
แม่น
คนจากตลกน้อยน้องน้อยมักตลกมักม่วน
เป็นคน อื ม เป็นคนที่แบบว่ามองมองโลกไปทางบวกได้หลายกว่าเพิ่
อืม
แม่นแม่น
นนี่ได้
มานี่อันบ่พื้นก็ตะกี้หมู่เนาะไผก็บ่เป็นหยังเช่นหนังสือเลยออกโรงเรียน
โอ้
ชูนี่กูถามว่างัวนี่เนาะกับควายนี่ขับรถนี่สิเหยียบตัวใดหมอนั่นว่าเอาควายและสิลายบ่ถึกชูนี่ตกเหยียบหยังเหยียบเบรกพากันเชียร์เบี้ยให้กันแล้วมัน <laughs> ชวนบ่พื้นตะกี้เนาะ
เออ
เหยียบเบรกรถ
อาๆ
นี่บ่ผ่านเสียเบี้ยเพิ่นก็เท่านั้นเท่าซีนั่น้
อืม โอ
อืม
เอาแล้วอันอันนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยังซะอันนี้น่ะ
อันนี้บ่ลุงน้อยเฮ็ดคอกไก่เด้
โอ
แล้วก็เป็ดมักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ลุงน้อยหมูลาดได้
้ โอ
มักเลี้ยงเพราะว่า
้
แก้ไขในครอบครัวสุกเสริญมาแล้วก็พอได้ซื้อยาปลาร้าบ่หรือยาที่ท้องที่ไข่บ่นั่นซะพอซื้อข้าวซื้อน้ำมันเอาแม่ให้ลูกมาแล้วก็ขาย
โอ้ แล้วอัน แบ้ลุงน้อยนี่เลี้ยงให้เพิ่นบ่หรือแบ้ตัวเอง
โดยเลี้ยงให้เพิ่นบ่เลี้ยงให้เพิ่น
โอ้จักโตเลี้ยงเลี้ยงให้เพิ่นนี่
โอ้ยหลายแล้วมันตายลูกปีนี้ตายสี่โตแล้วมันนี่
อ
อืม
มันก็ตาลายให้ลุง
ืม
โอ้ยมันบ่แพ้แม่มันบ่ให้กินนมบ่
แบบว่าเลี้ยงนี่คือเอาเงินบ่หรือว่าเราเลี้ยงเอาลูกแล้วไล่ปันกัน
เงินก็เพิ่นให้ซื้อปลาแดกปิ้งนกกินนี่แหละเงินแน่ก็งัวนี่ยังบ่ได้จักเทื่อ
โอ
งัวก็อยู่ในใน้แหละงัวก็
โอ
เออ
โดยโดย้ งัวผมที่ลุง
โดยงัว
งัวจักโตซะลุง
งัวสี่
อืมโดยโดย
อืมใช้หมูหมูเด้อซะ
โมงนี่ก็ ว่าธรรมซีเด้เจ้าโอ้ยลุงน้อยคือใส่โมงงามแต่โมงเจ้าของแบ่เอาให้เด้อ
โอ
จิน้อยโม้ว่าโอ้ลุงน้อยเฮือนก็คือกระต๊อบกระติกใส่โมงดูลาแท้เกิบคือแท้ลูกไอ้น้องเอาให้นี่
อื
โอ้โดยโดย
เจ้าของแบ่เอาให้เด้อ
ม <laughs> โดย
เจ้าพอโอ้ยลุงน้อยก็เว้าซัดชื่อได้บ่เว้าได้ขี้โกงขี้สอบ่ได้
<chuckles> โอ้
โดยโดย
เพิ่นให้อันนี้
แต่ว่าดินอันของลุงน้อยเองนี่บ่มีเนาะ
บ่มีลุงน้อย
โอ
คันมีดินตัวเองเนอะโอ้หันใจมอนแล้วไปสวรรค์เวียงจันทน์ก็คือดินตัวเองคือเก่า
้ โอ
คือลูกชายว่าเลย้
<chuckles>
ไปปักเซก็มาดินเฮาตัวเก่าน้อยก็ดินเฮา
อ
ห่านลูกชายว่า
ื
เขาเรียนมหกผู้อันอายน่ะแล้วก็ผู้น้องมห้า
ม
อืม
เออพวกมันเรียนแบบเงียบๆนะบ่เว้าบ่ว่าหยังมีมีหยังแล้วไปโลดลูกนี่อืม
อืม อืมๆ บ่ท่าเอ้ยข้อยข้อยเบิ่งเนาะคันว่าบ่แม่นดินเพิ่นเดะนี่เพิ่นเฮ็ดน่ะแบบสะอาดคันว่าคือแบบว่าเป็นดินของตัวเองคันอยู่ดินตัวเองนี่ข้อยย้านแปลนเบิดถีบนำมื้อนี้
โดย
โดย
บ่ได้ว่าเนาะลุงเนาะ
เนาะ
แม่ลุงน้อยมักเฮ็ดละเอียดว่านั่นซะเพื่อว่าญาติพี่น้องมาแต่ดึกแต่ไกลแต่นอกแต่เหนือบ่หรือว่าใดๆโอ้มันอยู่ตูบน้อยในสองเช้าก็มันเฮ็ดคักแน่ได้
อืม อืม
เออเพราะว่า มีหน้ามีตาหน่อยนึงหมู่ก็เว้าเนาะว่าจังซั่นจังซี่เนาะ
โดย
เออคักได้ลุงน้อยว่ะไปเฮือนเราก็มีไก่ต้มไก่ไปสั่งบ่กินแจ่วกินหยังก็แล้วแต่มะเขือมะแข้งจนมันขึ้นจังหน่อยก็พอได้ป่นได้แจ่วลุงน้อยก็
อืม อืม น้อยก็
อืม
ครบทุกอย่างนะบ่ท่า
โดย
ถึงน้อยก็น้อยแบบเป็นตาน่า
น้อยก็น้อยแน่นหนาวว่าซะ
แม
อยู่หั้น
เนาะ
่น
นะ
หาก
โดย
อืม
บ่มีแต่อันนี้หั้นแหละว่าท่าเอ้ย
โดยโดย
เออ
ยากแต่ตัวนี้แหละ
อื
โดยโดย
เออช่วงนี้ก็น้ำดาก็หมดแหละ
ม อื
อืม
โดยโดย
ม
เอ้าอย่างนี้กันนะ
สาวแหละ
โอ้โดยโดย
<laughs> ให้ลุงเราเฮ็ดนำไปนำแหน่เป็นหยังบ่ท่าข้อยย้านพ่อไก่บ่ไปบ่มานะมื้อนี้
เออ อืม อันอ้าวลุงน้อยก็สิเฮ็ดไปนำนี่ไม่ติ้วอันนี้เนาะ
เออ เออๆ
เพื่อสิได้ไม่ติ้วนี่เนาะน้ำน้ำรออดเอา ลุงน้อยอดแท้ๆอะไร
โดย
อืม
ลุงน้อยเคยเป็นทหารปะทะ อืม ทหารปะทะซิโนหั่นแหละ
อื
อืม
ม
บ้านเจ้าก็เคยลึงสองคนเป็นทหารน่ะท้าวบุญแล้วก็ ท้าวบุญขี้เหล้าได้เฮือนเจวัดนั่นเด้
อืม
มันยังหมดเลยได้แหละกินแต่เหล้ามันน่ะเอออ่อนอ่อนอ่อนกับท้าวบุญ
อืม อือๆ อืม
จักยังหรือบ่ยังแล้วมันไปหาเขาแต่เฮิงเลยหลายปีเลย
อืมจานอ่อนน่ะบ่
เออยังอยู่บ่
ยัง
ปอ มันเป็นทหารเนี่ยขนาดนี้คนนั้นก็ เออหมู่เดียวกันแล้วกับมันเห็นคอยนี่เสี่ยวน้อยเสี่ยวน้อยแหละ
<chuckles> เออ อืม
กินแต่เหล้ามันน่ะเนาะ
อือ ๆ
เนื้อเพิ่นยาน่ะได้
โดย
อืม
บ่กินได้ก็กินบ่ได้ก็ยา
เออเอา
ลุงน้อยก็กินเนาะ
ๆ ๆ ตอกตอกอันนี้ไปจักหน่อยรั้วเลาสิบ่แล้วบ่ท่า
กินเป็นเวียกเป็นงานอือ เด้อๆๆหัวตกเด้อ
อืม อืม อืม
นิ่งเลยสมุกเพิ่นตอง
จะเบิ่งแหน่บ่ท่า
อืม
อืม
อันนี้ เห็น เอาสูตรแต่พ่อแต่แม่เฮ็ดว่ามันลื่นแล้วมันลงเสมอนะถุงยางนี่ปะบ่ได้เด้
อืม อือ ๆ ๆ
นี่ นี่ เขาเฮ็ดหยังถุงยางที่แท้เพิ่นบ่รู้จักแนวเฮ็ดเพิ่นบ่เคยเฮ็ดเนาะ
โดย
นี่
อืม
ขีดแทกข้างแน่ได้แม่นคนได้เฮ็ดคือหมู่ได้
โอ้
แกเพิ่นจะตรงอย่างเนาะลุง
แทกเออนี่แทกจับข้างแน่มาถอกเป๊ะเลยเห็นบ่ บ่แม่นคนได้เฮ็ดอันนั้นนั่นง่อย หากความรู้ก็บ่สูงอยู่ประมาณป สี่ ป ห้านี่ง่อย
เออ ๆๆ
โดยโดย
ให้เสิร์ฟ
หนังสือ เออ
สูงได้ลุงเอ้ยน่ะ
โดย
ลุงมาเป็นฮอดภาษาเวียด
อันนี้เอาเอาหยังใส่แอ้มนี่น่ะลุง
เออเวียดโหนั่นน่ะ
เพิ่นสิเอาหยังใส่แอ้ม
อันนี้บ่เอาสังกะสีเก่าได้เบา
เออ
มุกเอ้ยสามมุกเอ้ย
โดย
ภาษาเวียดลุงน้อยถามไปนำรถเป็นเอ็นรถเดือนหนึ่งหกแสนลุงน้อยน่ะ
โอ้
อืม
อืม
เขาละเอ้ยเก่งหลายคนเก่งเก่งไม่ไม่ค่าเวียดนั่นเด้
<chuckles>
ถามนำรถนั่นแหละรถฮุนไดเดือนหนึ่งหกแสน
โดย
มาแล้วก็ไถนาแน่ อืม
ยายเป็นแนวใดซะลุงเดี๋ยวนี้นั่น
โอ้ยแล้วเป็นกระเพาะได้
ป้าน่ะ โอ้ ไคแน่ล่ะบ่
เป็นกระเพาะแล้วก็อักเสบใครเนี่ยบ่ใครเนี่ยบ่ใครแน่กินคลำได้เพิ่นน่ะ
โอ้
อืม
ข้าวน้ำซ้ำปลานี่ยังมีอยู่บ่
เขาก็ นี่ <laughs> ก็ มีเล็กน้อยแหล้วเพิ่นให้ห้าโลสิบโลแล้ว
อ
อืมื เขาน่ะ
ม
ชว่าก็เพิ่นช่วยเหลือกันลุงน้อยก็ไปซื้อสาดซื้อโฮโคมซื้อมุ้งแล้วก็ซื้อ
อืม
นี่แหละเลื่อยแล้วก็ จกหันอันนึงลุงน้อยน่ะบ่ได้ใช้แนวอื่นมันมีประโยชน์ได้
อุปกรณ์ โอ
เอ้อ มันหมดมาแล้วมันยากมุ้งบ่เฮาได้นี่
อือๆดีแล้ว ๆ
สาดก็สองแสนกว่ามุ้งก็แสนปลายแล้วก็โฮโคมเยื้องเปิดฉุกเฉินมาเด้มันค่ำมันมืดเนาะ
อืม
โดยโดย
เออๆ
เพิ่นเงินเพิ่นนั้นช่วยเหลือหั้นนะ
โดยโดย
แม่ใจดีทางฮ่องกงหั่นลุงน้อยซื้อแบบนั้น
อืม ๆ อืม อ
อืม
เขาก็เพิ่นช่วยคือจังเห็นนั่นแหละห้าโลสิบโล
ืม อ๋อดีแล้วเนาะเพิ่นก็
โดยโดย
ซื้อจ่ายภาคส่วนที่จำเป็นเนาะ
โดย
แบบกินบ่เบิดจักเทื่อนะบ่ท่า
แม่นแล้ว
แม่น
เออ
เออ
เอาให้เพิ่นตอกเพิ่นไปนำบัดนี้เนาะเว้า
คันว่าเออ
โดยตอบไปนำ
ไปนำ
โดยโดยโดยเด้อตีนเจ้าเด้อ
ตอกไปนำ
โดย
เหยียบคักได้บ่ทาย
โดย
โอ้ คักแต่บ่อนเลาอยู่แหน่ข้อยบ่ทาย บ่อนแบบบ่พื้นที่บ่กว้างหั้นแล้วเฮ็ดคักนะ
อืมเกลี้ยงเนาะ
เฮ็ดให้ไก่นอนเพื่อว่าไก่ก็คือคนเนาะฝนตกฝนหัวแล้วมันก็อยู่อุ่นอยู่อุ่น
เออ เป็นอุ้มคักได้นี่เฮ็ดคอกไก่นี่
โอ้ เดี๋ยวนี้นอนอยู่อุ้มนี่บ่ลุงหนึ่ง
นั่นแหละ มันนอนให้แล้วกลางคืนน่ะเออ
อืม
บางเทื่อก็โยจับบ่ได้บ่บางเทื่อก็บ่มีแนวกินกันง่อยออกทุนตกยิงเอาแล้วก็ทุนก็มีได้
ไก่ไก่นี่ไก่ลุงน้อยเองบ่ อ๋อ
อ้าว
มายิงอันนั้นอันนี้แหละกบเขียดนั่นแหละบ่ว่า
เออ
โด
ยิงคนไปโทษได้เฮ้ย
เออ
อืม
โดย
โทษได้
เออ
อันนี้
อือ
ป้าเจ้าก็
โอ้เบิ่งดูบ่ทาจะไปจับช่วยเราดู
อืมโดย เอามา
อืมลองเบิ่งดู
มึง น้อยน้อยบ่ถึงเด้น้อยสิเอาตังค์กูได้
ครับ
อย่าว่าซั่นมาสิได้อ้าขอบใจอ่ะ
อาให้ให้บ่ทาตอกอะ
<laughs> น้อยบ่ถึงเลยสิเอาตังค์เออ
เอาเลยเนาะสมมุติเนาะ
โดยโดย
ตอกนี้ได้บ่
เออ
ตกนี่แล้วนี่
ตอกตอกเลยเนาะ
ตกเลยแล้วจับเช้าก่อน
เออ
อืมอันนี้เจ้าก็เป็นคือกันนั่นแหล้ว <laughs> ขอบใจว่าทาเอ้ย
โดยโดย
เออวันนี้น้อยสิเอาตังค์วันนี้
ตัวนี้ก็ได้อยู่เนาะ
เออเอาตังค์ได้มันจะอันนั้นไหนเอาตังค์เด้ออันบ่
ได้บ่บ่ทา
อ่าโดยโดย
ทาเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันพอดีแล้วบ่เบิ่งมันกว้างมันห้อมมามึงน้อยสิเอาตังค์ให้ก่อน
อือฮึ
เบิ่งเด้อ
โดยเอา
เบิ่งได้มันงะเบิ่งก่อนเด้อคือมาฟุ้งนี่มันก็บ่ได้ได้เนาะฟุ้งแบบ
<laughs>
เออได้แล้วได้แล้ว
ได้เนาะ
เออ
เออ
อาตอกเลยบ่ทา
เบิ่ง เออตกรถอ่ะ
เออ
ตีไม้ลงนั่นมันเออได้เออ
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออได้
ได้เนาะลุงเนาะ
เด้
<laughs>
เออขอบใจ
โอ้คัก
โดยโดย
อืม
ๆๆอะ
เป็นคักปัญญา
อืม
โดยโดย
อันนี้อาสังกะสีแล้วก็อาสังกะสีเก่าแอ้มบ่ลุง
สังกะสีมาใส่บ่ลุงมื้อนี้
สังกะสีเก่าลุงหน่อย
โอ
โอ
ไปข้อซื้อนำบริษัทดาวเฮืองนะเพิ่นก็บ่เอาเงินเอาคำจับไก่ไปให้เพิ่นให้จับไก่บ่ลกบักเขือกับบักผักนี่ไปเพิ่นเอาจะเอามาเฮ็ดหยังลุงน้อยโอ้โห
้ อยู่อยู่ไส
น้ำใจนี่บริษัทดาวเฮืองนี่เด้ลุงน้อยไปขอซื้อปั้นห้าสิบเฮ็ดหยังอันนี้อยากสังกะสีนี่แหละเฮ็ดนั่นนี่นี่เด้ขอซื้อนะเพิ่นเพิ่นบ่เอาเงินเลยให้ลุงน้อยแปดเก้าแผ่นนี่แหละนี่สีฟ้าเจ้จักเจ้หยังเพิ่นืเจ้อ้อยบ่เพิ่นบ่
โอ้แบบ โอ้สังกะสีเก่าคักได้น่ะหนาก็ครับ อ ม
อืม
เอาไก่ลกผักกับมะเขือไปให้เพิ่นอีก
โดย โดย
พอดีแล้วก็ให้ลูกน้องเรากิน
อืม
ฉะนั้นลังอายเพิ่นแล้วเพิ่นให้ละล่าเนาะลุงน้อยก็
<laughs> โอ้ยก็น้ำใจ
โดยโดย
อ่า
เพิ่นเนาะ
โดยเนาะ
แม่นแล้ว
โดยเอาจั่งใดก็มีแต่ว่าอันมื้อหน้าฟ้าใหม่สิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่เด้อลุงเด้
โดยเออเออ
โดยโดย
อเนาะ
สบายดีเนาะ
โดยสบายดีฮะ
ก่อนสินั่นสมุกไปให้เพิ่นฮ้องเพลงสุพังบาดหนึ่งไป
ฮะเพิ่นฮ้องอีกบ่
โดยเอาเอาฮ้องเพลง
เอาเพลงนี่จะว่า
เพื่อชีวิตบาดหนึ่ง
เพื่อชีวิต
โดย
อืม
ดึงลาวไป
เออเอาเอาดึงดาวก็ได้มาหน่อยหนึ่ง
เราถามมักดึงลาว
หนึ่งดาว
มา
ดึงลาวหน่อยหนึ่ง
โอ้
ให้พี่น้องฟังลองเบิ่งเห็นลุงอันห้องน้ำมันช่องมาเสียงนะม่วน
หนึ่งดาว เอาเอานี่เนาะอันนี้กะกะลาคือกันเนาะเอาล่ะ
อืม อาๆๆ
โดย
กะลาแหละ
อืม
เอาอันเนาะเอาไม้ดาวแล้วเนาะ
โดย
โดยโดย
เอาเอาใจเลยเอา
เออ เอาไม้ดาวอยากได้ดาวขึ้นไปเอาเอง
เอา <chuckles>
<laughs> ก็เท่านี้เล่นง่อยกะ
เออ คิดว่าดึงลงมาให้บ่แม่นบ่ขึ้นไปเอาเองได้บ่
คือไปเอาเองเลยอยากได้
เอ้า
คือว่าเฮานี่เฮ็ดผักกินหญ้ากับปลูกกินเองหั่นนะ <laughs> คัดแฟนนะเออนี่ก็เว้า
โอ้
เอาเพื่อชีวิตเพื่อชีวิตอยู่บัดหนึ่ง
ตลกกันไปเนาะ เพื่อชีวิต เพื่อชีวิต
คือลุงน้อยห้องสู่
อ่ะผู้สิกพี่เนาะ
โดยโดย
โดย
ผู้ชีวิตเด้อ สายฝนกานำเส้นทางผ่าพามมากมาย
เออ
เป็นคนหนึ่งครั้งต้องทำให้ดีมีศักดิ์ศรีและมีจุดหมาย
โอ
หัว้ใจซื่อตรง มั่นคงตลอดไป อันนี้
อืม
ผู้สิกพี่เนาะ
คือเสียงดีแท้
โดย
เนาะ
บ่ลุงน้อยก็เบิ่งดาราร้องเพราะร้องเพลงติดตามในโทรศัพท์
โอ้
โทรทัศน์ตะกี้ลุงน้อยมีโทรทัศน์ได้
เออๆๆๆ
เออเบิ่งเพลงเบิ่งข่าวแล้วก็ข่าวก็มักเบิ่งแล้วก็มักเขาเตะบานแล้วก็เตะบานกุโลกนี่แหละแล้วก็เบิ่งข่าวเบิ่งหยังนั่นนะ
เออๆ อืม
เบิ่งแล้วก็ไปแจ้งหมู่ว่าจังซั่นจังซี่เด้ออุ๊ย
โดยๆๆ อืม
มึงไปหลายนะมึงน่ะบ่ทันกินเขาว่าน่ะ
เออ <laughs>
อืมเขาว่าหั่นนะ
โดยๆ เอาๆซั้นเนาะมีแต่ว่ามื้อหน้าพาใหม่สิเข้ามาเยี่ยมมาหาถือว่าเสียงลุงน้อยนี่บ่ธรรมดาเด้อลุงน้อยเด้อ
อ่าเนาะ อ่า เออผู้สิคัมภีร์ว่ากันหนึ่งนี่เนาะ
โดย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 อาสบายดีเด้อโดย
อืม อ่าสบายดีสมุกดาเด้อ รีบเลย
อ่ะโอเคบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กินแน่ต้มแน่มันไข่ได้
ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้อง
อันนี้ก็มีผักแล้วก็
กราบโทษขออ่ะขอโทษขออภัยเด้อเนาะ
ถ้วยแน่อนามัยน้ำตั้มแน่หมดเลยนี่ จกหลายคนแล้วจกคนนั้นจกไปทัน
ท้ายนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนอ่ะท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี